ไปวันนี้ผมก็มากับเพื่อนผมช้างซิ่งกับบางซิป
มับไปแล้วนะครับผม
คือ ไม่ใช่น้ำมันมันหนา
คันนี้ไม่ไหวกับพี่นะครับน้องๆพี่สับเกียร์สองที่แซง
พี่ไม่ไหวกับผม หัวหน้าพี่ เอ็ดนะทุกคนไป
โอเคทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชบ้านเองแล้วก็วีรบุรุษนักบิดงั้นๆทุกท่านด้วยนะครับผม ก็ตอนนี้ก็อยู่ผม Champ bian channel ทุกคนวันนี้เรามาทริปล้อตับแตกไว้ทุกคน ไปวันนี้ผมก็มากับเพื่อนผมช้างซิ่งกับบางซิป ไม่ต้องเบิ้ลไม่ต้องเบิ้ล วันนี้ก็มีทุกเวทครับผม ลองเบิ้ลดิ ฮะ ทำไมอ่ะ นี่ครับอันนี้ก็เป็น Exciter นะครับคนนี้ทำจากพี่แบงค์ คือไม่ได้ทำจากพี่แบงค์หรอกคือเขามาอัพอันนี้ใหม่ ยันไปไหนอ่ะ ไปเลยพี่ รอช่างนะครับ เขาก็จะมีรถนำขบวนนะครับผม อ๋อต่อขบวนครับเดี๋ยวหาขบวนต่อ เขาจะนำขบวนออกจากเมืองครับผม ช่างซิ่งไม่ใส่บังลมด้วยวันเนี้ย <laughs> ใส่ไม่ทันครับ รถเซตทันกับบุญแค่ไหนล่ะพวกผมอะ <laughs> ไม่ค่อยจะรีบหรอก แต่ก็รีบอยู่ โอ้แดดโคตรร้อนนะร้อนตับแตกของจริงครับ รอดตับแตกรอดตับแตก เดี๋ยวไปหาช่างช่างอยู่นู่น ลูกพี่ยังไม่เอารถลงนะครับตอนนี้พี่แบงก์ก็คือตอนเนี้ยขับเล่นๆไปก่อนนะครับผมยังไม่ได้ใส่กันก็คือใส่กันไม่เยอะหรอกทุกคนก็เหมือนขับรถเล่นชิวๆนะครับผม แค่แบบเป็นระเบียบแค่นั้นเองแบบว่า ในเมืองเขาไม่ซัดกันนะครับผมมันเป็นเรื่องปกติมันต้องมี ไอ้นี่กันนิดหน่อยอยู่แล้วครับผม แต่คือแบบว่าเขาก็ไม่แบบเบิ้ลไม่อะไรนะทุกคนสังเกตดูดิทุกคนก็ขับรถแบบมีมารยาทนะ เมื่อคืนน่ะนอนตี 4ผมตีตัวรับตลอดทางเลย <laughs> ไม่ตี 4ดินอนตี 5ช่างซิ่งก็แทบไม่ได้นอน อันนี้พี่หนึ่งตัวนี้ นี่ช่างหนึ่งองุ่นท่าพระนะครับผม โอ้โหมีแต่ฟอร์ซ่า ดับอีกแล้วรถแม่ง ดีแต่ว่ารถติดง่ายว่ะทุกคน รถผมเบิ้ลไม่ใช่อะไรนะมันจะดับอ่ะ <laughs> โอ้โหปวดมือเลยกับคานโอ้คันนี้ติดกล้อง360องศา ครับ ความหวดได้เนี่ย <laughs> ไม่ค่อยจะเสี้ยนอะไรหรอกทุกคน เอาจริง ก็เสี้ยนนิดนึงอ่ะ ตามจ้างไม่ทันว่ะ โคตรแรงอ่ะ ไอ้จ้างไม่แรงหรอวะ เฮ้ยขนาดไม่มีบังลมเลยทุกคน
ตอนนี้เรานี่นะครับทุกคน นี่คือ
มัฟไปแล้วนะครับผม
ไม่ใช่น้ำมันมันหนา
คันนี้ไม่ไหวกับพี่นะครับน้องๆพี่สับเกียร์สองที่แซง
พี่ยังไม่ไหวกับผม หน้าพี่มืดว่ะเดี๋ยวไม่หล่อเดี๋ยวก็บ่นผมพี่ก็ไม่หล่อนี่เอา
ป่าเลย ไม่มันร้อนผมมันเปียก
นี่ นี่ต้องหวีผมได้
ขอพี่ผมกันได้ไหม
เอาหวีผมกันหวี นี่นะ
ขอพี่ผมกัน
นี่ คือตอนนี้รอลูกพี่มานะครับผมน้ำมันมันหนาเว้ยทุกคนคือเราจูนกันคืนพี่แต่เรามาขับกลางวัน
พี่บิดแค่ครึ่งคันเร่งอ่ะรถไอแชมป์ตามพี่ไม่ทัน
โอ้พี่ยันผมเท่าไหร่20ถ้าแรงจริงพี่ต้องยันผมสัก160อ่ะ
น้ำมันกูหนาตุ๊ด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 อยู่
ตอนนี้ พี่แบงค์กำลังได้ข่าวว่ารถช่างออฟอสุรดะเป็นอะไรนะพี่
แอบไปแล้ว
แกขิงทุกคนเลยนะครับ
น่าจะลูกแตก
แกขิงทุกคนเลยนะครับแต่รถแกแอบกันเขาครับรถช่างออฟอสุรดะ
จังหวะเปิดคันเร่ง
เมื่อคืนเราจูนกันมันหนานิดหน่อยนะครับผมก็เดี๋ยวลูกพี่มาเกลี่ยให้ใหม่
ลุงเอกต้องประจูนให้ใหม่เลยนะ
ต้องให้ลูกเอ็กลงมาจูนให้ใหม่ไหมดิ
รถผมก็หนานะขี่ไม่ได้ตัวเลย
อันนี้ไปครับนี่กับปกติผมว่าพี่
แต่ช่วงล่างไม่ดีอ่ะคันนี้
ผมเปลี่ยนอาใหม่แล้วมันนิ่งแล้ว
ตอนนี้ไม่ค่อย
แต่ถ้าไม่พี่ถ้าเรากอแบบกอคันเร่งไปอ่ะมันก็ไปได้เลยแต่ที่พี่เห็นผมชัดไหมป๊าดป๊าดมันก็ไปได้
ไม่แน่ต้องดูที่แมปเผื่อแมปมันเสีย
แมปผมก็เพิ่งเปลี่ยนนะ
ได้หมดแหละ
ก็ไม่แน่ครับโอเคทุกคนเดี๋ยวรอลูกพี่มาจูนให้ใหม่ โอเคทุกคนครับผมตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วได้ครับพี่ นะครับ ตอนนี้ผมก็ถึงแล้วนะครับผมโอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับผม บ๊ายบาย
ไม่ไหวกับพี่
พี่ไม่ไหวกับผมพี่เกเห็นไหมพี่แบงค์เห็นผมแซงพี่ซิปอ่ะ
คลัตช์กูลื่น
โอ้โหบิดแล้วพี่
มึงไปขี่ดูถ้าคลัตช์ไม่ลื่นกูจะให้เตะเลย
โอเคครับไปเจอกันที่หน้าไปกดไลค์กดแชร์แหละบ๊ายบาย see you again tomorrow บ๊ายบายกูไป